สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่วัดสวนแก้วนะฮะซุปเปอร์มาร์เก็ตวัดสวนแก้วนะฮะเปิดทุกวันนะฮะ เปิดทุกวันโอ้โหตรงนี้อยู่ติดห้องน้ำเลยไหม พาลูกชายมาดูคอมนะฮะเป็น โน้ตบุ๊กเอาไปใช้งานเนาะ ตอนนี้มีเนี่ย Dell นะฮะ ตอนนี้สเปคสูงอันนี้คือ สวัสดีครับนี่นะครับเจ้าของร้าน AD Com ตอนนี้สเปคที่สูงที่สุดก็คือ i5
i7 ค่ะ
อ๋อ i7
จากเป็น i7
แล้วเดี๋ยวนี้ในตลาดมัน i อะไรแล้วอ่ะ
มันก็ i7 เหมือนกันเลยค่ะพี่แต่ว่ามันมี gen ด้วยไงมันก็จะมี gen ที่สูงขึ้นสูงขึ้น
อ๋อ เอาเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ i11 i อะไรอย่างงี้เหรอ
ยังไม่มีค่ะ
ที
มันมีต้องเป็นเครื่องสั่งประกอบอะพวก
่
PC อะพี่หรือว่าพวกเครื่อง gaming ออกใหม่ๆอะไรอย่างนั้นอะ
อ๋อแต่ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ย
แต่ถ้ามือสองส่วนมากก็จะประมาณนี้
สู งสุดไม่ของใหม่อ่ะถ้าของใหม่
ไม่แน่ใจอ่ะน่าจะมา gen 11แล้วมั้ง
เหรอแต่ว่าโน้ตบุ๊กตอนนี้มีสูงสุดก็คือ
ใช่
i7
ใช่ค่ะ
i7 นะ
i7 เป็น i7 gen 6
Gen 6นี่คืออะไร
ก็เป็น gen ก็เป็นรุ่นของ
ฮะ
i อีกทีนึง ก็เหมือนรุ่นโทรศัพท์แหละพี่ อย่างพวก i7 มันก็จะมี gen 1 gen 2 gen 3 i5 ก็มี
อ๋อ
gen 1 gen 2 gen 3ขึ้นไปเหมือนกัน
อ๋อคือ Gen 6นี้มันใหม่กว่า Gen 1แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
Gen 6นี่สุดยังหรือว่าจะมี
ยังไม่สุด
Gen 7 Gen 8
มีสูงกว่านี้อีก
อ๋อ
น่าจะถึง gen 11แล้วอะ
ถึง Gen 11อันนี้ก็โอเคเนาะ
แต่ว่าราคามันจะสูงมากไงขายไม่ไหว
อันนี้เป็นแรม8ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ SSD คือฮาร์ดดิสก์ที่ให้
เป็นฮาร์ดดิสก์ไฟฟ้าค่ะพี่การประมวลผลมันจะเร็วกว่าฮาร์ดดิสก์ทั่วไปใช่
ไฟฟ้า เร็วกว่าทั่วไปใช่ไหม แล้วพวกแบตอะไรยังโอเคอยู่ไหมฮะ
แบตยังเก็บไฟได้ทุกตัวค่ะ
อันนี้คือที่เปิดอยู่นี่คือไม่ได้เสียบไฟเลยใช่ป่ะ
เสียบทุกตัวเลยค่ะ แต่นี้ถอดลงมาแล้ว
ถอดมาแล้ว
จากถอดลงมาให้ดู
อ๋อนี่ก็โอเคนะ
แบตยังเก็บได้ทุกตัว แต่ว่า ถึงถ้าเล่นนานยังไงมันต้องเสียบเล่นอยู่แล้วทุกตัวพี่โน้ตบุ๊ก
ฮะ เพราะว่าคราวที่แล้วที่เอาไปนี้อยู่ได้เป็นชั่วโมงเลยนะ
ค่ะ
ของแม่บ้านเขาเอาไปตอนนั้นเป็น Acer
บางตัวก็ได้เกิน
ฮะ
อย่างบางตัวถ้าราคาแบบประมาณนี้ก็อาจจะไม่ถึงชั่วโมง ก็แล้วแต่
อ๋อโอ้นี่เริ่มต้น 2,000 กว่าบาทเองเหรอ
ค่ะ เอาไว้เป็นแบบเอาไปดูหนังฟังเพลงพิมพ์งานทั่วไปอะได้
โอ้โห
แต่ไม่เหมาะกับพวกเล่นเกม
ทำ Word Excel อะไรได้ทำรายงาน
ใช่อันเนี้ยได้ได้
เรียนทำรายงานส่งครูอะไรได้หมด PowerPoint อะไรพวกนี้
ใช่ ได้ค่ะใช่ แต่ไม่เหมาะกับพวกเล่นเกม
อ๋อแล้วก็พวกโปรแกรมตัดต่อแรงๆหรืออะไรอย่างนี้
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ค่ะ
แต่พวกนี้สบายมาก
พวกเนี้ยได้
ตัดต่อเพลงเล่นสตรีมมิ่งอะไรได้เลย
ใช่ใช่
โอ้ นี่นะ เนี่ย 6,000 กว่าบาทเอาอันนี้6,500
6,500เป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดา
อ๋อฮาร์ดดิสก์ธรรมดา
ใช่ค่ะ แต่ตัวถ้าเป็น6,900นี่มันเป็น SSD
อันนี้ Wi-Fi ใช้ได้หมด
Wi-Fi ใช้ได้ค่ะ กล้องหน้าใช้ได้ปกติ
โปรแกรมทุกอย่างมันลงมากับเครื่องอยู่แล้วมันติดมากับตัวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จะมีโปรแกรมพื้นฐานอยู่แล้วพร้อมใช้
อ๋อ โอ นะฮะโอเคเนาะ ดีไหมโอเคไหม
โอเค
แล้วเดี๋ยวใช่ฮาร์ดดิสก์เครื่องเก่าผมเอามาเป็น external ได้ป่ะ
ได้ค่ะ พี่ก็ซื้อบล็อก external น่ะ
ซื้อกล่อง
เสียบได้เลย
ผมซื้อกล่องไว้ได้ไหมหรือว่าต้องเอาฮาร์ดดิสก์มาให้ดู
ได้ค่ะ มันเป็น SATA ไหมพี่ ถ้าเป็น SATA ก็ได้เลย เพราะว่ากล่อง external มันเป็น SATA อยู่แล้ว
ฮาร์ดดิสก์แกะมามันเป็นผมลืมเอาฮาร์ดดิสก์มาด้วยอ่ะแต่มันเป็นเหมือนกันหมด
แต่น่าจะเป็น SATA นะ เพราะว่าถ้าเป็น
อันบางๆนะฮาร์ดดิสก์บางๆ
IDE ใช่ถ้ามันเป็น IDE ไม่มาอยู่ที่หัวเสียบอะ
อันนี้เสียบ USB ได้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะเนี่ยมันมีสายเสียบเนี่ยแบบที่หนูใช้อยู่อย่างเงี้ย
ผมเอาฮาร์ดดิสก์มาใส่เหรอ
ใช่เนี่ยเอาฮาร์ดดิสก์ใส่เข้าไป
เออใช่ฮาร์ดดิสก์เป็นประมาณนี้แหละ
นี่ค่ะเนี่ย อย่างเงี้ยเขาเรียกหัว SATA
หัว SATA อันนี้เอาใส่กล่องนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็เอาสายเสียบ ก็พี่ก็ไปเสียบกับตัวโน้ตบุ๊กแล้วก็เสียบกับคอมได้เลย
โอ้กล่องนี้เท่าไหร่ฮะเนี่ย
อันนี้250ค่ะ
เออจะได้เอาของเก่าเนาะเอาของเก่าไปทำเป็นของเก่ามันมี1 เทราไบต์อยู่แล้ว
เนี่ยสายอยู่นี่
อันนี้เปิดออกมามันเป็น
อันนี้มันเป็นแค่กล่องเปล่าๆพี่ต้องเอาฮาร์ดดิสก์ใส่เข้าไปแค่นั้นเอง แล้วก็เสียบ
อ๋อตอนไหนนะตอนเอาฮาร์ดดิสก์ใส่มันมีช่องใส่อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
นี่ค่ะ ก็เปิดไง เปิดฝามัน
แล้วมันจะมีรูเสียบอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
รูเสียบปกติแล้ว
เนี่ยเสียบมันจะอยู่ตรงหัวตรงนี้ นี่เห็นแล้วเนี่ย
ตรงนี้ใช่ไหมมันเป็นอย่างนี้แห่ละ
ใช นั่นแหละค่ะ พี่เสียบเข้ามาก็ใช้ได้เลย
เสียบปุ๊บง่ายใช้ได้เลย
จ้ะแล้วนี่อันนี้ก็เสียบสาย
อันนี้ก็เสียบสายอ๋อเป็น
จ้ะ อันนี้พี่ก็ไปเสียบกับคอมเสียบกับโน้ตบุ๊กได้เลย
พอร์ต USB มีสีอื่นไหมสีแดงมีป่ะ
รู้สึกจะมีสีเดียวนะ
ลูกชายชอบสีแดง ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวดูเนาะเดี๋ยวเรา นี่นะฮะ อันนี้เป็น อันนี้ all in one นะฮะ all in one เนาะ all in one ก็มีเนาะ
All in one มีค่ะพี่ มีแต่สีดำ
มีเยอะไหม all in one ก็มีหลายตัวเนาะ
เนี่ย all in one ข้างหน้าพี่นี่ไง
ไอตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
เออ all in one ก็คนก็ชอบนะ ตัวเดียวเสร็จนะฮะ
all in one จอ 24จอ24 นิ้ว มีสีดำกับสีเงิน
ก็คือตรงนี้ CPU มันอยู่ในนี้เลยเอาไปตั้งที่โต๊ะทำงานไม่ต้องเปลืองเนื้อที่
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
CPU
ใช่ค่ะ ใส่พวกแผ่น DVD CD ได้ แล้วก็จะมี USB
อ๋อเท่าไหร่ฮะ all in one
all in one ตัวนี้อยู่ 4,900ค่ะพี่ด้านหน้าใช่
4,000 กว่าบาท
เป็นจอ 24 นิ้ว
โอ้แล้วที่นี่รับประกันอะไรด้วยไหมเนี่ย
รับประกันอะไร1 เดือนค่ะ ทุกตัว
เดือนหนึ่ง
จ้ะ
ทุกตัวเลยโอ้ดีเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะมือสองมีรับประกันด้วย
ใช่ค่ะพี่จอ 20 ไปตอน
ฮะ อ๋อนี่เนาะ
จอ24 นิ้ว
ก็ให้คีย์บอร์ดเลยครบเลยราคานี้ครบชุดเลย
ครบชุดเลยค่ะไปก็คือพร้อมใช้งาน
ใครสนใจนะฮะ
ใช้งานได้เลย ก็มีโปรแกรมพื้นฐานให้เรียบร้อย
นี่นะฮะ แล้วนี่ส่งต่างจังหวัดด้วยต่างจังหวัดเก็บเงินปลายทางอะไรพวกเนี้ย
ส่งได้ค่ะส่งเคอรี่ใช่ใช่ เก็บเงินปลายทางได้
ต่างจังหวัดถ้าโทรมาสั่งคุยกันอะไรเงี้ยเก็บเงินปลายทางส่งให้เลย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็เปิด test ให้เลย add ไลน์โอ้ขอนามบัตรเลยสิ
ใช่
คราวที่แล้วนี่นะฮะ
ยังอยู่ไหม
เดี๋ยวขอนามบัตรให้นะฮะ
ไม่อยู่ใช่ไหมนะบ้าง
ใครสนใจเนาะอยู่ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตวัดสวนแก้วนะฮะแต่ถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดมาไม่ได้นะลองโทรมาก่อนนะนี่นะฮะ AD Com เนาะ
ค่ะ add ไลน์ได้เลยเบอร์
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมถ่ายให้นะฮะ
ชัดไหม
ไม่ไปเดี๋ยวผมแปะให้นะฮะ นี่นะใครดูได้เลยนะสดๆนี่นะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปชัดๆให้เนาะมีเบอร์โทรหมดในนี้เนาะ
ค่ะ เบอร์โทรก็เป็น ID Line ด้วย add ได้
แล้วถ้าเกิดใครสนใจเนาะก็สามารถ add เข้ามาคุยได้นะ add ไลน์แล้วก็ก่อนเขาจะส่งอาจจะส่งไลน์ไปให้ test ให้ดูอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ ถ้าดูตัวไหนเพิ่มเติมก็ add ไลน์มา
รับซ่อมด้วย
รับค่ะ
ส่งมาให้ที่นี่ก็ได้
ได้ค่ะ
แล้วก็ ซ่อมให้แล้วส่งกลับไปอะไรอย่างนี้
ได้ค่ะ
รับซ่อมด้วยนะฮะ อันนี้ใช้ละ ได้ไหมโอเคไหม หรือไงตัวนี้
ได้
เดลตัวนี้ได้อยู่เนาะ ตัวนี้แพงกว่าอีกหน่อยหนึ่งแพงกว่าอีกประมาณเท่าไหร่400 บาทแต่ว่ามันได้ SSD ไงมันเร็วลองปิดดิลอง shutdown ดิแล้วเปิดขึ้นมันจะเร็ว เดี๋ยวดูนะความเร็วของมัน shutdown นะ แล้วเดี๋ยวลองเปิดขึ้นมามันจะเร็วอ่ะมันจะเร็วกว่าฮาร์ดดิสก์ทั่วไป
นี่ฮะ
ดูนะปิดยัง อ่ะ นี่เขาห่อพลาสติกให้ด้วยนะ
ก็ของมาหมดเนี่ย
เปิดยัง ยังไม่เปิด กดเปิดยัง
ตรงนี้ปะ
นะปุ่มไหน
นี่
กดค้างเปล่า ติดป่ะ ติดละเมื่อกี้ต้องกดไว้3 วิดิ มีกล้องหน้าด้วยนะ นี่ การ์ดจอแยกกับ แรมถ้าการ์ดจอแยกมันก็ดีหน่อยมันไม่ต้องไปแชร์กันไงอย่างถ้าเกิดการ์ดจอมันรวมกับนี้มันก็จะไปแชร์กัน โอเคเร็วไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวลองเข้าโปรแกรมลองเข้าอะไรดูดิ พวกเน็ตพวกอะไรเงี้ยเห็นไหมเร็วนะ
เดี๋ยว
เร็วกว่าเห็นปะจะเร็วกว่าฮาร์ดดิสก์ทั่วไปไง โอเคเนาะ เนี่ยโปรแกรมพื้นฐานเขามีให้เพราะมันติดมากับเครื่องอยู่แล้วพวกนี้ ตอนซื้อเครื่อง เนี่ยโอเคเนาะ ลองยกเป็นนู้นไปโอเคไหมล่ะลองเดี๋ยวจะได้ไป test USB test HDMI เนี่ยมี
ไม่ดิ
HDMI อะไรใช้ได้หมดเนาะ นะฮะเนี่ยช่อง HDMI
อันนี้ลำโพงเหรอ
มีลำโพงมีอะไรอันนี้มันต่อเน็ตยังฮะ
ต่อเน็ต
มันต่อ Wi-Fi ป่ะที่นี่ร้านนี้เดี๋ยวจะได้ลองเปิด YouTube ดูลองเปิดอะไรดู นี่นะฮะ เชื่อม Wi-Fi ได้เลย เอาไปใช้งานนะฮะเอาไปใช้งานจริงๆจังๆเลยนะฮะ
จ้ะ
ต้องใส่อะไรนะเขาเรียกว่าไอ้ฐานรองไหมตอนใช้นานๆระบายความร้อน
พัดลมเหรอคะจริงๆไม่ต้องก็ได้นะถ้าเราไม่ได้เล่นบนที่นอนหรือบนโซฟาค่ะพี่บนพื้นปกติธรรมดาเล่นได้ใช่
ไม่ต้องก็ได้ อ๋อบน โต๊ะธรรมดา มันมีระบายอากาศอยู่แล้ว
ใช่
ทางข้างๆเนาะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าไปเล่นบนที่นอนบนโซฟามันจะร้อนเร็ว
ฮะ
ได้มัม
แต่ก็แล้วแต่ถ้าเราอยากถนอมเครื่องอ่ะเราก็ใส่ได้
ลองดูสิเร็วไหมเนี่ยมันเร็วนะ โอเคนะ เปิดแล้วลองเปิดดูโอเคนะ เสียงดังไหม โอเคเนาะ
แต่มี
โอเคนะ
เพลงอันนี้นี่
ไม่เป็นไรได้อยู่อ่ะ
ได้
นี่นะฮะ อันนี้มีราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับเนี่ย 2,000 กว่าบาท
ราคาเริ่มต้นที่2,900ค่ะ
อันนี้คือเริ่มต้นแล้วใช่ป่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็
จอใหญ่ดีเหมือนกันเนาะ
จะมีตัว 3,900 4,000กว่า
ไอ้พวกนี้ตัวเล็กนะ พวกนี้คือเป็นไงครับพกพา
จอ13 นิ้วค่ะ
13 นิ้ว
ใช่
แล้วมีพวกตัวเล็กๆแบบอะไรนะ
เน็ตบุ๊กเหรอคะ
ฮาร์ดเน็ตบุ๊ก
ไม่ได้เอามาเลยนะมันเล็กเกิน <laughs> ขายยาก
เล็กเกิน พวก10 นิ้วมีไหมฮะแท็บเล็ตอะไรเงี้ย
ไม่ได้เอามาเลย
ไม่มีเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้นี่สวยดีเนาะสีแดงเนี่ย
แต่อันนี้ของ ASUS
ASUS นะฮะ 4,500 โอเคเลยเนาะ
ใช่ อันนี้สวยมากสีสันสดใส
ก็ใช้งานได้นะ เพราะว่าตอนนั้นที่ซื้อไป
รุ่นนี้จะจอใหญ่หน่อยเพราะมันมีคีย์บอร์ดเลขตรงด้านข้าง
ฮะ ซื้อไปตั้งแต่โควิดนะ ตอนทุกวันนี้ยังใช้ได้อยู่เลย 2-3ปี
ตัวบางนั่นใช่ไหมสีทองทองปะ
คุ้มมากเลยนะใช่ใช่ใช่สีทองทอง
ถ้าจำไม่ผิดใช่
คุ้มมากเลยเนาะถือว่าโอเคนะฮะตอนนั้นซื้อไป 6-7 พัน
6,900มั้ยถ้าจำไม่ผิด
ใช่
ตอนนี้ราคาลงมากเลยนะ
ตอนนั้น ฮะ ตอนนั้นรู้สึก
ราคาถูกลงกว่าตอนโควิดเยอะใช่
i5 มั้งตอนนั้นอ่ะ
ตอนนี้ได้เป็น i7 แล้วว่าราคาเนี้ย
อ๋อใช่ตอนนั้นได้ i5 เอง สนใจมานะฮะทักมาเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรไว้ให้นะในคำอธิบายใต้คลิปนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะนามบัตรให้เนาะแต่ถ้าจะมาดูที่วัดสวนแก้วเปิดทุกวันเนาะ
เปิดทุกวันค่ะ
มาที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตวัดสวนแก้วเลยเนาะ
ชั้นหนึ่งค่ะ
ชั้นหนึ่งนะตรงเนี้ยเดินมานะฮะคือโทรมาก่อนก็ได้นะนัดก่อนก็ได้นะฮะ
ใช่ โทรมาสอบถามทางได้
นะ นี่นะฮะเขามีหมดเลยนะเมาส์อะไรพวกนี้ ไปเอาป่ะเอาไปตั้งนู้นไปเดี๋ยวจะได้เอาที่ชาร์จมาด้วยเนาะจะได้ test ที่ชาร์จด้วย
มาเล่นตรงนี้ก็ได้นะคะ
ไป อันนี้มีเมาส์ให้เปล่าไม่รู้
มีค่ะ มีเมาส์กระเป๋าให้พร้อม
อ๋อมีกระเป๋าให้ด้วย
จ้า มีกระเป๋าให้ด้วย
อ๋อสุดยอด ลอง test ดู test ไปนะดู
จ้าลอง
อ๋อนี่มีขาด้วยเหรอนี่ เดี๋ยวนะ
แบตเตอรี่นะคะพี่นั่นน่ะ
อ๋อตรงนี้เหรอ
แต่ว่ามันเป็นแบตยาว
ตรงนี้คืออะไรฮะเนี่ย
แบตค่ะ ก้อนแบตเตอรี่
เหรอเป็นแบตยาว
จากถอดออกได้เลย
ถอดออกได้
จ้ะ
อ๋อมันเป็นฐานด้วย
จากมันเป็นฐานด้วยถึงได้บอกว่าไม่ต้องใช้พัดลมไง เพราะว่ามันไม่ติดพื้นอยู่แล้ว
เออ ดีเนาะ ก็โอเคเนาะ อ่ะ test ดูนะจะเอาโปรแกรมอะไรคุยกับพี่เขาลองคุยนะ นี่นะฮะเดี๋ยว พ่อไปถ่ายที่ข้างบนแป๊บหนึ่ง นะสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะแถวนี้ 7,000 กว่าบาทนะฮะนี่ตรงนี้ 5,900 สวยนะฮะเนี่ย 5,900 นะฮะ อันนี้ 4,900 เองนะฮะ เป็น all in one มั้ง นี่นะฮะ all in one 4,900 นะฮะ